เขามากำหนดตอนแรกเขากำหนดว่าห้ามพิมพ์ให้กับสำนักพิมพ์คู่แข่งซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าสำนักพิมพ์คู่แข่งคือใครแล้วก็เข้าไปยื่นไปเพราะว่าคิดว่าไม่มีปัญหาแต่พอยื่นไป ก็ได้มีการตัดคุณสมบัติเราเรื่องจากเราพิมพ์ให้กับสำนักพิมพ์คู่แข่งอะไรเงี้ยครับ จนสุดท้ายเราต้องไปฟ้องศาลปกครองแล้วศาลก็รับฟ้องแล้วอะไรเงี้ยครับ ก็ยื่นราคาตามปกติ ซึ่งเรายื่นไปก่อนอยู่แล้วเพราะเรารู้อยู่แล้วตอนแรกถึงแม้ว่าศาลไม่สั่ง คุ้มครองชั่วคราวเราก็ยื่นเข้าไปแต่ยังไงเขาก็ตัดตกแต่พอศาลสั่งคุ้มครองเขาเลยตัดตกเราไม่ได้เขาเลยไปเบียดเรื่องคะแนนอื่นๆอะไรเงี้ยครับซึ่ง TOR มีกำหนดว่าข้อเสนออื่นๆ10คะแนนอะไรเงี้ยครับ
ตัวจริงสนามข่าวได้รับเรื่องร้องเรียนถึงความไม่โปร่งใสในโครงการประมูลราคาจ้างพิมพ์หนังสือแบบเรียน ปีการศึกษา 2566 จำนวน 150 รายการ ด้วยวิธีการอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-bidding จำนวน 30 ล้านเล่ม ราคากลางอยู่ที่ 974 ล้านบาท ตัวแทนของบริษัทรุ่งศิลป์การพิมพ์มองว่า องค์การการค้าของสกสค.กำหนดเงื่อนไขใน TOR การประมูลที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย และมีลักษณะกีดกันไม่ให้บริษัทเข้าร่วมการประมูล ข้อพิรุธที่รุ่งศิลป์การพิมพ์ตั้งข้อสังเกตมีประเด็นหลักๆ 3 ข้อ ข้อแรก มีการกำหนดให้ผู้ยื่นข้อเสนอต้องไม่เป็นผู้มีผลประโยชน์ร่วมกันกับผู้มีข้อพิพาทหรือคดีความใดๆกับองค์การการค้าของสกสค.ในขณะยื่นเงื่อนไข ประเด็นนี้รุ่งศิลป์การพิมพ์มองว่ามีลักษณะเป็นการกำหนดเงื่อนไขการเสนอราคาที่เป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ยื่นข้อเสนอบางรายหรือบางกลุ่ม และเป็นการกีดกันไม่ให้ผู้ยื่นข้อเสนอรายอื่นๆสามารถยื่นข้อเสนอราคาได้ ประเด็นต่อมาคือการกำหนดเงื่อนไขว่าโรงพิมพ์ที่จะเข้ามายื่นข้อเสนอต้องไม่เป็นผู้รับจ้างพิมพ์หนังสือแบบเรียนให้กับสำนักพิมพ์รายอื่นตามฐานข้อมูลบัญชีกำหนดสื่อการเรียนสำหรับเลือกใช้ในสถานศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานในระยะเวลา 2 ปีบัญชีงบประมาณทางราชการนับถึงวันยื่นข้อเสนอ และกำหนดให้ผู้ยื่นข้อเสนอต้องเสนอเอกสารเป็นหนังสือรับรองการไม่จัดพิมพ์ให้กับคู่แข่งขององค์การการค้าของสกสค.ซึ่งถือว่ามีลักษณะเป็นการกำหนดเงื่อนไขในการเสนอราคาที่เป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ยื่นข้อเสนอบางรายหรือบางกลุ่มเช่นกัน
ก็เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราก็คิดจะเข้า การประมูลแข่งขันกับสกสค.แต่เราติดประเด็นเรื่อง คือ TOR เนี่ย เขามากำหนดตอนแรกเขากำหนดว่าห้ามพิมพ์ให้กับสำนักพิมพ์คู่แข่งซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าสำนักพิมพ์คู่แข่งคือใครแล้วก็เข้าไปยื่นไปเพราะว่าคิดว่าไม่มีปัญหาแต่พอยื่นไป ก็ได้มีการตัดคุณสมบัติเราเรื่องจากเราพิมพ์ให้กับสำนักพิมพ์คู่แข่งอะไรเงี้ยครับ จนสุดท้ายเราต้องไปฟ้องศาลปกครองและศาลก็รับฟ้องแล้วอะไรเงี้ยครับจนมาปีการศึกษา 66 ได้มีการกำหนดรายละเอียดที่ชัดเจนยิ่งขึ้นมีกำหนดสำนักพิมพ์ไปเลยว่าสำนักพิมพ์ไหนเป็นคู่แข่งขององค์การค้าของสกสค.เราเลยต้องไปฟ้องศาลปกครองเพื่อให้ศาลมีคำสั่งทุเลาซึ่งศาลได้มีคำสั่งลงมาในวันที่ 15 ธันวาคมแล้วอะไรเงี้ยครับ แต่แม้ว่าศาลจะสั่งทุเลาลงมาทางหน่วยงานก็ยังให้ Price Performance ที่ต่ำกว่าคนอื่นทำให้ราคาเราต่ำกว่าคู่แข่งถึง 20 กว่าล้าน 24 ล้านเศษโดยประมาณอะไรเงี้ยครับก็ยังไม่ให้เราได้เป็นผู้จัดพิมพ์อะไรเงี้ยครับ
รุ่งศิลป์การพิมพ์ยังเห็นว่าแม้ว่าผู้ยื่นข้อเสนอประมูลจะรับจ้างพิมพ์หนังสือแบบเรียนให้คู่แข่งกับองค์การการค้าของสกสค.นั่นก็ไม่ทำให้สกสค.ได้รับความเสียหายเพราะผู้ยื่นข้อเสนอต่างเป็นผู้ประกอบการที่มีอาชีพรับจ้างพิมพ์งานและย่อมต้องทราบถึงกำลังการผลิตของตนเองเป็นอย่างดีว่าสามารถพิมพ์งานที่รับจ้างให้แล้วเสร็จตามกำหนดได้หรือไม่ ประเด็นต่อมาคือ TOR กำหนดเงื่อนไขไว้ให้ผู้ยื่นข้อเสนอต้องเป็นนิติบุคคลมีอาชีพรับจ้างที่ประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์และต้องมีผลงานรับจ้างพิมพ์หนังสือหรือรับจ้างพิมพ์ประเภทเดียวกันกับงานที่รับจ้างกับองค์กรการค้าของสกสค.หรือหน่วยงานของรัฐหรือเอกชน ซึ่งกลับไม่สอดคล้องกับ TOR ฉบับเดียวกันที่กำหนดให้โรงพิมพ์ที่เข้ามายื่นต้องไม่เป็นผู้รับจ้างหนังสือแบบเรียนให้กับสำนักพิมพ์รายอื่น สาเหตุของข้อพิรุธเหล่านี้จึงเป็นที่มาที่ทำให้รุ่งศิลป์การพิมพ์ยื่นฟ้องสกสค.กับพวกต่อศาลปกครองกลาง ซึ่งศาลมีคำสั่งให้ทุเลาการบังคับตามสกสค.เฉพาะส่วนที่กำหนดคุณสมบัติของผู้ยื่นเสนอราคาบางข้อใน TOR แต่ยังให้สกสค.สามารถดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างตามประกาศประกวดราคาจ้างพิมพ์หนังสือ 150 รายการต่อไปได้ จากนั้นวันที่ 15 ธันวาคมที่ผ่านมาสกสค.เปิดให้เอกชนเข้ายื่นข้อเสนอราคาจ้างพิมพ์หนังสือแบบเรียนปีการศึกษา 2566 จำนวน 150 รายการ รุ่งศิลป์การพิมพ์ก็เป็นหนึ่งในอีก 4 บริษัทที่เข้าร่วมการยื่นเสนอราคาครั้งนี้ด้วย และการยื่นเสนอราคาประมูลต่ำสุดอยู่ที่ 92 รายการ แต่ผลการประมูลพบว่าสกสค.ประกาศให้รุ่งศิลป์การพิมพ์เป็นผู้ชนะประมูล 12 รายการเท่านั้น ส่วนอีก 84 รายการที่บริษัทรุ่งศิลป์การพิมพ์ยื่นข้อเสนอราคาต่ำสุดกลับไม่ได้รับการประกาศให้เป็นผู้ชนะแต่อย่างใด สกสค.ให้เหตุผลว่ารุ่งศิลป์การพิมพ์เป็นผู้มีคุณสมบัติและข้อเสนอทางเทคนิคถูกต้องครบถ้วนแต่ไม่เป็นผู้ได้คะแนนรวมสูงสุด คือบริษัทเป็นผู้เสนอราคาต่ำสุดก็จริง แต่ได้คะแนน Price Performance น้อยกว่าคู่แข่ง ทั้งที่บริษัทรุ่งศิลป์การพิมพ์เป็นโรงพิมพ์ขนาดใหญ่ ประกอบธุรกิจมานาน และมีประสิทธิภาพการผลิตในระดับต้นๆของประเทศ ขณะที่คู่แข่งบางรายที่ชนะการประมูล เพิ่งเปิดบริษัทได้เพียง 2-3 ปี ตัวจริงสนามข่าวยังพบราคาเอกชนที่ยื่นข้อเสนอและชนะการประมูลกับราคากลางที่ตั้งไว้พบว่ามีรายการหนังสือแบบรวม 136 รายการ ซึ่งเอกชน 4 รายได้ยื่นเสนอราคาประมูลสูงกว่าราคากลางเป็นเงินประมาณ 61.8 ล้านบาท แต่คณะกรรมการพิจารณาผลการประกวดราคาของสกสค.กลับเห็นชอบกับราคาที่เอกชนเสนอ และประกาศให้เอกชนทั้ง 4 แห่งชนะการประมูล
ก็ยื่นราคาตามปกติ ซึ่งเรายื่นไปก่อนอยู่แล้วเพราะเรารู้อยู่แล้วตอนแรกถึงแม้ว่าศาลไม่สั่ง คุ้มครองชั่วคราวเราก็ยื่นเข้าไปแต่ยังไงเขาก็ตัดตกแต่พอศาลสั่งคุ้มครองเขาเลยตัดตกเราไม่ได้เขาเลยไปเบียดเรื่องคะแนนอื่นๆอะไรเงี้ยครับซึ่ง TOR มีกำหนดว่าข้อเสนออื่นๆ10คะแนนอะไรเงี้ยครับ ซึ่งในหลักความเป็นจริงมันไม่สามารถทำได้อยู่แล้ว แล้วข้อเสนออื่นๆคืออะไรเรายังไม่เข้าใจเลยถึงณตอนนี้อะไรเงี้ยครับ
คือเขาไปตัดคะแนนตรงนั้นเอา
ใช่
เหมือนเป็นคะแนนจิตพิสัยว่างั้น
จิตพิสัยอะไรอย่างนั้นครับซึ่งไม่สามารถทำได้ในการประมูลซึ่งผิด พระราชบัญญัติจัดซื้อจัดจ้างชัดเจนและทำให้หน่วยงานเสียหายไป24ล้าน เพราะว่าอย่างโรงพิมพ์เราเนี่ยเราก็เคยผลิต นะ เคยผลิต งาน8ล้านเล่มใน45วันก็สามารถทำได้ทัน ครับ เมื่อ
คือว่าโรงพิมพ์เรามีศักยภาพว่างั้นเถอะ
มีศักยภาพที่จะทำได้อะไรเงี้ย
ค่ะกี่รายการ
เปิด TOR 150 รายการ เราได้ไป12รายการแต่ในความเป็นจริงเราต้องได้95รายการเป็นอย่างต่ำนะครับ คือประเด็นแรกเนี่ยนะ คือทาง4โรงพิมพ์เนี่ยที่ประกาศผู้ชนะเนี่ยเป็นราคาที่สูงกว่าราคากลางทั้งหมดเลย ถึงแม้เราเสนอต่ำกว่าราคากลางเขายังไม่ให้เราเลย ซึ่งทุกมันผิดปกติตรงที่โรงพิมพ์ทั้ง4โรงเนี่ยเสนอเกินราคากลาง 7-8% แล้วไม่มีการต่อรองไม่มีการอะไรเลยอะไรเงี้ยครับซึ่งตรงนี้เราไม่ทราบว่าเขาไปต่อรองไหมแต่จริงๆมันก็เรามีราคาต่ำอยู่แล้วเราก็ไม่ควรที่จะไปจ้างราคาที่สูงกว่าราคากลาง 7-8% ทุกรายการครับ
เราพยายามติดต่อไปยังผู้อำนวยการและกรรมการพิจารณาผลการประกวดราคาขององค์การการค้าของสกสค.ซึ่งตอบกลับมาใน 4 ประเด็น ประเด็นแรก องค์การการค้าของสกสค.ยืนยันว่าโครงการนี้เป็นการประกวดราคาโดยใช้เกณฑ์ Price Performance หรือเกณฑ์การประเมินค่าประสิทธิภาพต่อราคาในการพิจารณา ซึ่งถือว่าเป็นธรรมที่สุดตามกฎหมายใช้เปอร์เซ็นต์ 50 ต่อ 50 ถือว่าราคามีผล 50% และเป็นการใช้ performance หรือประสิทธิภาพอีก 100% ส่วนประเด็นที่รุ่งศิลป์การพิมพ์แพ้การประมูลทั้งที่เสนอราคาต่ำกว่าราคากลาง ประเด็นนี้ สกสค.ชี้แจงว่าโรงพิมพ์เอกชนยื่นเอกสารประกวดราคาในระบบของกรมบัญชีกลาง หน่วยงานจะรู้เพียงคุณสมบัติไม่ทราบราคา เมื่อให้คะแนนแบบ Price Performance ระบบจะคำนวณผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดและแจ้งกลับมาว่าใครเป็นผู้ชนะ ส่วนการฮั้วประมูลเป็นเพียงข้อสันนิษฐานของรุ่งศิลป์การพิมพ์ และสำหรับการดำเนินการขององค์การการค้าของสกสค.หลังจากนี้จะเข้าสู่กระบวนการชี้แจงในชั้นศาลต่อไป